สบายดีพี่น้อง ซ่องไอ้ก้อยเด้อพี่น้อง กินอะไรเนี่ยพี่ก้อย
MK ค่ะ
MK
เป็ดย่างหมี่หยก
ครับ อ้าวฮ้อนๆเลยพี่น้องอายขึ้นตอนทวานได้ไหม เบิ้งของบาเป้นะพี่น้องไอ้กินจนบอเบิร์ด ยังบักอะไรหนึ่งบาเป้นะอิ่มแล้วพี่น้องไอ้ก้อยเพิ่นยังตักมาใส่เต็มบาเป้บ่ได้กินเลยเพราะว่า อิ่มค่ะ อาหารประเภทนี้บาเป้บ่ค่อยสิมักจะเป็นอะไรพี่ก้อย น้องคาดเขานี่บ่ได้
คันบอกในความเป็นจริงเขาก็อยากกินป่นเห็ดไข่พุ่นแหละ
จะสร้างยังมาเพิ่มอีกพี่ก้อย
เป็ดย่าง
เป็ดโอ้ น่ากินมากเลย พร้อมแซ่บ เนี่ย
อันนี้ห่อกับเป็ดย่าง
แล้วนะ มีอย่างแน่เขาคิดว่าติ๊บข้าว อ่ะคือการตัวเนี่ย
คือกันอยู่เฮากินเป็ดเบิดเฮาบ่ได้ห่อ
อ๋อครับ สุดท้ายมานั่งเบิ่งเอ้ยเพิ่นกินข้าวพี่น้องเอ้ย บาเป้นะอิ่มคัก <laughs>
พอแล้วอายคนเด้อ
อายยังครับ
มาหาแกงข่อย
ท่านผู้นำเนาะพี่น้องเนาะ จะป่นซ่องค่อยค่อยป่นซ่องเจ้า <laughs> ว่าไปนะพี่น้องท่านนี่รู้ขนาดพี่น้อง เบิ่งแต่การสร้างอาหารนี่พี่น้อง นี่ พี่ก้อย กินนี่ให้ดูหน่อยว่าอร่อยไหม เออ จุ่มลงเลย แซ่บบ่
คันเลือกได้ก็อยากกินป่นเห็ดไข่ล่ะพี่น้อง
โอ้ยยังมาบีดโบเนสขายอยู่ได้
เอ้าว่าซื้อมาเนาะ
มันใหญ่ปนเราไปจักหรือว่ายังในตู้วะ
ป่นแล้ว
อาหารมีแต่ของดีๆพี่น้องเอ้ย พี่ก้อยเป็นจานนักเลยบาเป้กินจนบ่เบิดนะ กินข้าวแล้วไปใส่ตัว
กินข้าวแล้วก็เดินทางไปวัดพระแก้วค่ะ
เออเรื่องอะไรไปวัดพระแก้วจ้ะพี่น้องเอ้ยยังบ่แล้วบ่ทั่ว
เพราะว่า ตั้งตอนเช้ามาขึ้นเครื่องมายังบ่ได้กินข้าวเลยค่ะพี่น้อง
แม่นขึ้นเครื่องมาเลยแต่มื้อเช้านี่พี่น้องเลยมากินข้าวช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนี่ แล้วก็สิไปวัดพระแก้ว
พักอยู่โรงแรม พักอยู่โรงแรมอนันตา
อนันตา ครับ
ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
แซ่บแท้เอ้ยพอกินพี่น้องเลย ครับ พี่น้องบาเป้จะมากินปิ้งเป็ด ห่อใส่กับอะไรเนี่ยพี่ก้อย
แผ่นเกี๊ยวค่ะ
ครับ เนี่ย กินเป็นอยู่บ่ บ้านเรากินเป็นอยู่บ่นี่นะ ว่ามันขึ้นเหนียวแท้ นี่โอ้ แล้วก็เอา แก้วมันมาราดนะ มันจะอร่อยไหม ยาก ข้าวต้มเนี่ยบอกกินเลยพี่น้อง บะเป้บอกมาก มันเป็นอะไรนะ
เพราะเอิญ MK
MK
สุกี้ MK
ครับ พอแล้วพี่น้องกินแค่เดียวพอ น้ำชา
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พา
กินข้าวแล้วเหรอจ๊ะพี่น้องแล้วก็ออกมาจากห้างที่เข้าไปกิน
กินข้าวแล้ว
MK บอเป้กินแต่ปิ้งเป็ดพี่น้องเลย กินแต่ปิ้งเป็ดเพราะว่าชอบอาหารบ้านๆชอบของ ว่าไปพี่น้องกินกิน <laughs> ไปไปงาน <laughs> เดี๋ยวเจ้าภาพเขาสิให้เนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าภาพก็บ่ว่าดอกแต่ว่าเจ้าภาพก็สิบัดหน้าก็สิพาจะมากินพิซซ่านี่ กินข้าวจี้นี่
โอ้บันไดเลื่อนตีขึ้นเลย
เจ้าสิขึ้นไปหยังล่ะโรงแรมเขาอยู่ฝั่งตรงข้าม
ครับ
พอไปในเรือนแต่มันเพิ่นอยากขึ้นเนาะเพิ่นคือสิม่วนเนาะบันไดเลื่อน
ตอนนี้นะกินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องจนเลือดจนร้อนนะมีแต่อยากอาบน้ำแล้วก็อยากไปทำบุญเพราะว่าบอเป้ มักเข้าวัดเข้าวาพี่น้องเลย ไปวัดพระแก้วบ่ไอ้ก้อย
ค่ะ
อยากไปดูวัฒนธรรมที่เมืองไทยว่าเป็นแบบไหนเนาะ ไปกราบไหว้กราบบูชา ทำบุญอิ่มแล้วยังไปลิ่นไปกินไปเที่ยวพี่น้องเรายังเป็นการเดินทางที่มียังสวัสดิ์จังไดก็สิริมงคลการเดินทางกันอยู่รอดปลอดภัยพี่น้อง เดินทางที่แบบ เอาทางไหนดี
ข้างนี้ไงคะ
รู้มากเลยพี่น้องมาครั้งแรกในชีวิตก็ได้อันนั้นก็ครั้งแรกครั้งแรกพี่น้อง
เอาแล้วแต่สิว่าไปดอก
ก็ว่าไปพี่น้องแต่ที่สาบาเฟ่เด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าผิดอีหยังว่าย้ำเหมือนเก่าก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง ทุกคนก็ต้องเข้าใจครับบาเฟ่พี่น้อง
บอกไปโลดว่าเปความสูงของเจ้า
แม่นบ่เอ้ยไปถือสาไปหน่อย
แมน บ่เลี้ยวก็ถือสา
ก็มาไปลงทำไมเรื่องนี้มันเลื่อนขึ้น
ฉันตัวละว่าสิปล่อยไกลมันได้เขาเลื่อนขึ้นเจ้าสิย่าง
อันนั้นก็ปล่อยแต่ไก่
แมน
ตรงข้ามมันเตี้ยเข้าเหมือนครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งสี่เนาะ
ชั้น 4ค่ะ
อันนั้นคุณแม่นัดให้กินข้าวตอนเย็นตอนไหน
ประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ
ครับ
ดินเนอร์อาหารเย็นกับป๊าค่ะ
ว้าวเลิศรู้มากเลยพี่น้อง เอาขอนั่งหน่อยครับ
นั่งไป
เข้าใจว่า รู้ขนาดพี่น้อง <laughs> อ่ะ
เอานี่เสียงคนตีละข้างเลยพี่น้องตีอันนั้นนะ ให้เบิ่งนี่พี่น้อง
ฟังเนาะ
มันตีเองว่าในบาเฟ่
ได้บ่
เอาจากกระเบื้องที่ละไปมาเบิ่ง
ที่เอ๋เนาะ อ่ะ โอ้
บาเฟ่ตกใจเบิดพี่น้องว่าจะมันอยู่วัด
มีแต่แนวแปลกๆมาให้เห็นเนาะ
สั่นตัวละหาเองก็ไม่สบายจะแปลกจะแปลก
เข้าใจบอล
เอา
ขึ้นลิฟต์หาเด็ก
บาเฟ่บัดนี้รีบอยู่ไสละบาดนี้
จักเหลือ
ฮะ เอาบัดนี้เอาบ่ลง <laughs> รีบบ่พอบัดนี้ <laughs> ก็แกงแล้วซื่อๆเราพี่น้อง โอ้ยมาเขาคนแบบว่าลองเบิ่งว่าเพิ่นสิจำได้บ่ทดสอบเพิ่นเนาะ
เอาอะไร
เพราะว่าโรงแรมนี่เพิ่นโรงแรมใหญ่มันก็มีแบบว่าหลายมุมนะคะ อันที่น้องก้อยมากสิก็ได้ประสบการณ์บางเทื่อนี่ เฮาก็เฮ็ดบ้านเฮาหรือว่าเฮ็ดทงไร่ทงนาเฮาเนาะเฮามักมุมใดเฮาก็ซื้อจัดแจงให้มันเป็นคืออยู่โรงแรมให้มันสบายให้มันงาม อันมีเงินมีทองคอยเฮ็ดไปนะ ตอนนี้สิขึ้น ห้องแล้วเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ทางเข้าโรงแรม
ไหน
ใช่ค่ะ ไปพี่ล่าพี่ล่าน้องตรงนี้เลยบอก
แม่นก็จะไปอาบน้ำอาบไหนมานี่นะ
แล้วก็จะเดินทางต่อค่ะพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวมาพี่ให้น้องเบิ่งกันเบิ่งด้านหลังกันพี่น้อง
อันนี้คือไปต่ออยู่วะ
สิไปต่อหรือสิพ่อซ้ำนี่
เออพ่อลงน้องออกมาเริ่มต้นเนี่ย
เอาออกมาเบิ่งทีละ พาพี่น้องมาเบิ่งไอ้ด้าน
เอาแม่นที่รอบเก่านี่เนาะ
บ่แม่นค่ะเอาเจ้าคือบ่เบิ่งข่อยเอาจังได๋ประตูหนีบเอื้อยแหม่ เอาก็เป็นคนแนวนี้ประตูบักใหญ่หนึ่งพี่น้องพุ่นนะว่าเอาไปเฮ็ดประตูหนีบข่อย ว่าเป็นก็คือคนที่ประตูหนีบพุ่นแม่ เอ้าหมอนี่
ขอโทษด้วยน้องขอโทษนะประเภทตื้นๆร้านที่เธอกับมาเบิ่งกับน้อง
เจ้าตื่นเต้นด้วยว่าจะเฮ็ดประตูหนีบข่อย โอ้ยขอบโรงแรมเพิ่นมันหรูประตูกระจกยังมันก็ใหญ่เนาะหนีบเอาโอ้ยตาย
ค่อยออนสอนต่างประเทศน้องบำรุงผิวไง
เอาลุงถืออีหยัง
นั่นเหลือหลายหลายไง เดี๋ยวเอากล้องไปใส่หน่อย
อีหยังฝรั่งน่ะ
แม่นครับ
เปล่าเปติดใจฝรั่งพี่น้อง มาจอเบิ่งแต่ฝรั่งอาบน้ำ เอ๊ ป้าเป้
คือหยังครับ
คือสิมีความสุขเนาะได้เจาะเบิ่งฝรั่งอาบน้ำเนาะ
อ๋อข้างในชีวิตคือกันอันนี้ก็ได้มันก็เห็นฝรั่ง
เดี๋ยวมื้ออื่นพาไปทะเลพาไปทาง เกาะมองเข้าไปเที่ยวนั้นฝรั่งแห่งสิหลาย
เขาสิบอก นอน ปากเปื่อยให้เบิ่งบ่
ถ้ากระซังจะได้แต่เจ้าบ่อยากอายเบิ่งเจ้าก็เบิ่งตี้
<laughs>
ฝรั่งเขาบ่เลยโนสนโนแคร์ได้ฝรั่ง
บ่มันก็ มันชินเนาะมันเป็นที่ของเขามันก็อิงตามขึ้นกับ
เพิ่ นก็ชินของเพิ่นค่ะ
ต่างประเทศของเขา
แต่ว่าของเฮาเป็นคนไทยเนาะเฮาก็รักนวลสงวนตัวเฮาก็อยากอายเนาะ
อ่า
สิไม่ข่อยแก้ผ้าโทงโทงอยู่ซั่นมันก็บ่แม่นเนาะเฮาก็อยากอาย
สิพาไว้แล้วนี่หรือบ่พากเนี่ยเพิ่นสิอาบน้ำก็ได้
เอาเจ้าจะโตนน้ำเหรอติ
<laughs>
อาจจะสิไปมุดน้ำบ่บ่เป้
ลงไปอาบเล่นก็ได้ตัวเนาะ
ได้คือกันค่ะ แต่ว่าจะลงในสุดนี่เพิ่นบ่ให้จะลงเด้
ต้องหาสูตร
แม่นจะต้องมีชุดว่ายน้ำเด้
ถ่ายคลิปก็ได้ใช่ไหม
ถ่ายคลิปได้อยู่แต่ว่าเจ้าห้ามถ่ายผู้อื่นเพราะว่าเพิ่นก็สงวนลิขสิทธิ์ของเพิ่น ให้มันเฮาถ่ายไปให้มันเฮาถ่ายถือผู้อื่นเพิ่นโป้เพิ่นหยังสิพี่น้องทั้งบ้านก็สิเบิ่งบ่ดีหาว่าเฮาบ่มีมารยาท
แม่นครับ แม่นแม่นแม่นครับลืมไป
เจ้าต้องสงวนทุกคนมีลิขสิทธิ์บางคนก็ถ่ายกล้องมาหาเฮาบ่มักเฮาก็ยังบอกว่าคุณจะถ่ายคลิปฉันได้ไหมอย่างนี้สินะแต่ละคนเพิ่นก็มีสิทธิมีขอบเขตของไผของมันเนาะ
แม่น ครับ
เอาอันสุดท้ายนี่ก็เบิ่งบ้าวเปรี้ยวอันแดนเบิ่งเต้นเบิ่ง
ฮะ
ร้องเพลงให้พี่น้องฟังก่อน
<laughs> ไม่เป็น
เอาลองเบิ่งห่วย
เอ็กซ์ยอมเป็น
เอาบุญพลาเอียงก็ได้ น้อยนึงน้อยนึง
บุญพลาวะซอยอยู่ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงฮอดมื้อหนึ่งก็ต้องมั่งคือจังน้ำดับไฟ ใจผสมสร้างแล้วก็มีทางมั่งลงได้หัวใจคนนั้นเปลี่ยนง่าย เสื้อบ่ได้หัวใจคน พอแล้ว
อ่ะ คือบ่เล่นลูกคอนำเนี่ย
พอแล้วครับ
โอเค
นี่มันเจ็บ พอแล้วล่ะ เพราะว่า
พี่น้อง
ยนต์เครื่องบินมันปีนไปปีนมา มันเลยบ่อยู่เสมอต้นเสมอปลายแล้ว
อ๋อ ลูกคอก็เลยบ่ได้เก้าสั้นเนาะ ว่าเป้เนาะ
ครับ
โอเคค่ะ พี่น้อง กะซั้นคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้กับบุญผลาของบ่าวเป้เนาะค่ะเนาะ
ฮอดแล้วก็จอดเถิง ถ้าว่าบ่เถิงก็ถือว่าเป็นอุปสรรคที่
ค่ะ
ก้าวมาผ่านเป็นประสบการณ์พี่น้องเลย
โอเค คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้จ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ
สบายดี
สวัสดีค่ะ